สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจวดจวดกันนะครับ วันนี้ตาจวดคนเดียวนะครับ ยายไม่อยู่ยายไปแมคโครกับลูกเขยครับ อันนี้ตาจะจวดจวดคนเดียวครับวันนี้ ครับ จวดจวดแก้มหมูสะดุ้งนะครับ จุแจวดีนะครับ <coughs> มามาครับมากินด้วยกัน หมูสะดุ้ง กินกับพริกดอง และแจ่วจู๊ ก็คือแจ่วที่ใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นแล้วก็ดีนะครับ อันนี้แก้มน้ำเก๊กฮวยครับ วันนี้ ยายไม่อยู่ ยายไปซื้อของที่แมคโครกับลูกเขย ตาจวดคนเดียวครับ ผมชอบผักนะครับกินอะไรก็ต้องมีผักนะครับ ถึงจะอร่อยได้อรรถรส กินหมูสะดุ้ง จิ้มแจ่วจู๊ เช้ายายไปตลาดได้ผักนี้มาด้วย หอมๆเหรอเขาเรียกอะไรนะ ผมชอบมากกินกับลาบเป็ดผักเนี้ย มันชื่ออะไรอ๋อผักใบมะตูมแขก อย่างนี้เลยครับ หล่อลื่นด้วยน้ำเก๊กฮวย อร่อยจริงครับวันนี้ มันมีของแก้มหลายอย่างนี่ก็อร่อยนะครับเนี่ย นี่คือพริกขั่วดอง สุดยอดนะครับ ขั่วดองน้ำปลาใส่น้ำส้มสายชูไปนิดหนึ่งจะทำให้มีอรรถรสและก็ โอ้พริกขั่วเข้ากับน้ำปลาแล้วก็ ใส่เนื้อพวกนี้โอ้โหโคตรจะอร่อยจริงๆเลยหอม แต่กับจิ้มน้ำจิ้มจู๊ อุ้ย แซ่บอีหลี กินมะระขี้นกเก่งๆเนี่ย คิดถึงบ่าวเท่า บ่าวเท่าใช่ไหม โอ้แกกินน่าอร่อยมาก ซอยจุ๊ และสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ มันมืดแล้วครับ จะมองหน้าตา ตาไม่เห็นแล้ว ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ